สวัสดีค่ะ Home Seeker กลับมาอีกครั้งนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ IRIS Park ชัยพฤกษ์วงแหวนค่ะ เป็นบ้านเดี่ยวสไตล์โมเดิร์นนะคะ น่าอยู่เลยทีเดียวค่ะ สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถนะคะ ที่สำคัญหน้ากว้าง ใช้วัสดุอย่างดีค่ะ เดี๋ยวหมวยจะพาไปชมด้านในด้วยกันนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ในส่วนของโถงทางเข้าบ้านนะคะ เข้าบ้านมาตรงนี้เราสามารถออกแบบให้เป็นเคาน์เตอร์อเนกประสงค์นะคะ ตรงนี้อาจจะเป็นตรงเคาน์เตอร์รับประทานอาหาร ดูสิคะ built-in ให้ไอเดียเนี่ยใส่เป็นโคมไฟ โต๊ะตัวยาวนะคะ ก็ประหยัดพื้นที่เข้ามาเลยทีเดียว จะเห็นว่าถ้าเข้าบ้านมานะคะ ตรงนี้ฝั่งขวามือเนี่ยเขาได้แบบว่าเผื่อพื้นที่ไว้ทำเป็นห้องครัว ตรงนี้เขาก็ใส่ไอเดียมาให้แล้วนะคะ ใส่เป็นเคาน์เตอร์ built-in ตัว L แล้วก็ตู้ built-in ค่ะ จริงๆพื้นที่เนี่ยจัดสรรได้อย่างลงตัวเลยนะคะ สังเกตว่าคำนึงถึงประโยชน์ใช้สอยมากๆ เพราะว่าถ้าตรงนี้เป็นเตาใช่ไหมทุกคน ตรงนี้เราก็สามารถแบบทำกับข้าว แล้วก็เปิดระบายอากาศได้ ตรงนี้เขาก็แบบให้มาเป็นไอเดียแล้ว ส่วนตรงด้านหลังตรงนี้นะทุกคน ก็จะเปิดประตูออกมานะคะ ก็จะเป็นตรงในส่วนของลานซักล้าง เรียกได้ว่าพื้นที่พอเหมาะพอเจาะเลยทีเดียวค่ะ แถมลานซักล้างตรงนี้ ถ้าเราไม่ต่อเติมหลังคาหลังบ้านนะคะ ก็ยังได้ เพราะว่ามันอยู่ในส่วนของตัวบ้าน บางที่นะคะลานซักล้างเนี่ยจะคือเป็นโล่งไปด้านนอก เราก็ต้องมาต่อหลังคาเนาะ แต่ว่าถ้าตรงนี้หมวยว่ามันดีนะ มันคำนึงถึงประโยชน์ใช้สอยเรียบร้อยแล้ว เราไม่ต้องทำอะไรเยอะ เราซื้อบ้าน พร้อมที่จะแบบซื้อเฟอร์นิเจอร์ใส่นิดหน่อยก็คือเข้าอยู่ได้ ถัดมาตรงนี้นะคะ คือโซนห้องนั่งเล่น เนรมิตออกมาได้สวยงามเลยทีเดียวค่ะ ให้เป็นไอเดียได้เลย ตรงนี้ก็คือทำเป็นโซนพักผ่อนหย่อนใจ ใส่โซฟาตัวใหญ่ๆ พื้นที่เหลือๆนะคะ ใส่ทีวีชั้นวางทีวี โอ้อ่าน่าอยู่เลยทีเดียวค่ะ ที่สำคัญนะคะ สไตล์การออกแบบเขาเนี่ย ทำให้บ้านดูโล่งโปร่ง เพราะว่ามีเป็นกระจกบานใหญ่นะคะ สองด้าน อากาศจะถ่ายเทสะดวก แสงก็เข้าดีค่ะทุกคน คือแบบนั่งแล้วแบบว่าบรรยากาศคือแบบได้อะ ตรงนี้นะคะ เขาก็ให้มาเป็นไอเดียว่าเราสามารถใส่เป็นโต๊ะรับประทานอาหารสำหรับครอบครัว จัดได้เหลือๆเลยค่ะ สี่ท่าน หรือว่าเอาโต๊ะมาเสริม หก ท่านก็แบบตรงนี้ก็เป็นมุมรับประทานอาหารได้อีกมุมหนึ่งนะคะ เดี๋ยวชั้นหนึ่งยังไม่หมดนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำชั้นหนึ่ง ห้องน้ำชั้นหนึ่งเนี่ยออกแบบมาใช้สุขภัณฑ์ขั้นพื้นฐานอย่างดีเลย ที่สำคัญคำนึงถึงประโยชน์ใช้สอย ตรงนี้นะคะ ออกแบบ แบ่งโซนเปียกโซนแห้งได้อย่างชัดเจนนะคะ คือถ้าแบบมีผู้สูงอายุอย่างเงี้ย แล้วแบบอยากอาบน้ำที่ชั้นหนึ่งอ่ะ ก็สามารถทำได้ หรือว่าตรงเนี้ยใส่เป็น กระจกกั้นนะ กั้นโซนเปียกโซนแห้ง ดีเลยทีเดียวนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูชั้นสองกันต่อนะคะ บันไดนะคะ ออกแบบราวจับเนี่ยเป็นไม้ แน่นหนา ทางเดินขึ้นบันไดก็ไม่แคบนะคะ ไม่อึดอัด ออกแบบได้แบบเป็นสไตล์โมเดิร์นเลยทีเดียว เราอยู่ที่ชั้นสองของบ้านนะคะ ชั้นสองเนี่ยจะมี สามห้องนอน สองห้องน้ำ เราไปดูห้องนอน master กันก่อนค่ะ โอ้โห ทุกคน ห้องนอน master คือกว้างมาก <laughs> ใส่เตียง หก ฟุตนะคะ ชั้นวางทีวี โต๊ะทำงาน ใส่ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่นะคะ เหมาะสำหรับผู้หญิงอย่างเรานะคะ ของแบบเยอะมาก ที่สำคัญทุกคนแบบมีระเบียงนะคะ ยาวขนานกับตัวห้อง ตรงนี้เราอาจจะแบบเอาต้นไม้เล็กๆมาตั้ง หรือว่าเอาเก้าอี้ไว้นั่งจิบชายามเช้าก็ดีเลยทีเดียวค่ะ ห้องน้ำในห้องนอน master คือใหญ่เวอร์ ทุกคนที่สำคัญดูนี่มีแบบโซนแบบ outdoor ด้วยนะ ทำเป็นแบบระแนงกั้นมาเรียบร้อย ทุกคนห้องน้ำมีระเบียง น่ารักอะ ไปค่ะ เราไปดูห้องนอนอีกสองห้องกันนะคะ ห้องนอนห้องที่สองนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องนอนห้องที่สองของบ้าน ซึ่งทุกคนสังเกตดูคือมันไม่เล็กนะ ใส่เตียงห้าฟุต ใส่โต๊ะทำงาน ใส่ตู้เสื้อผ้า พื้นที่คือแบบเหลือเฟือมากๆ ห้องนี้บอกเลยว่าไม่เล็ก ที่สำคัญ ระเบียงทุกคน มีระเบียงที่แบบขนาดกับตัวห้อง แอบบอกนิดนึงนะว่าระเบียงอ่ะใหญ่กว่าห้อง master อีกนะ แบบใหญ่แบบจุกๆเลยอ่ะ ดูสินั่งชมต้นไม้ ชมนกชมไม้ โครงการใช้วัสดุอย่างดีนะ เป็น built-in โดยใช้วัสดุอย่างดี ถ้าสังเกตดีๆ คือแบบเป็นสไตล์แบบ modern แฝงอารมณ์แบบญี่ปุ่นนิดๆ แบบโมจินิดๆอะทุกคน ได้ เดี๋ยวเราไปดูอีกห้องหนึ่งนะ ห้องนอนห้องที่สามของบ้านค่ะ ห้องนี้น่ารักตะมุตะมิ เหมาะมากถ้าแบบเรามีลูกสองคนเนาะ อันนี้ก็จะแบบเป็นของลูกชายคนเล็กของบ้าน แต่ห้องเนี่ยไม่อึดอัดเลยใส่เตียงสามฟุต ใส่แบบมีชั้นหนังสือ ตรงนี้ก็สามารถมีเป็นแบบว่าโต๊ะเรียนออนไลน์ <laughs> มีโต๊ะเรียนออนไลน์ คือจะบอกว่าสามารถใส่เฟอร์นิเจอร์แล้วพื้นที่ก็ยังแบบเหลือให้แบบอ่ะเดินได้ คือแบบหมุนได้ ไม่อึดอัดนะทุกคน เราไปดูห้องน้ำ ห้องน้ำห้องนี้นะคะก็คือจะอยู่ตรงโถงกลางของโถงทางเดิน ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวก็คือเหมาะกับการใช้ประโยชน์ร่วมกันของสองห้องนอนเล็ก ทุกคนแต่ว่าห้องน้ำที่เนี่ยคือเขาใช้แบบสุขภัณฑ์อย่างดีนะ ที่สำคัญห้องน้ำทุกห้องแบ่งเป็นโซนเปียกโซนแห้งได้อย่างชัดเจน คือถ้าแบบคุณอาบน้ำเสร็จแล้วแบบมันก็ไม่กระเซ็นออกมาโซนแห้งเนาะ บางทีแบบมาเข้าห้องน้ำอย่างเงี้ยเขาคำนึงถึงประโยชน์ใช้สอยได้ดีเลยทีเดียวนะ
จุดเด่นของโครงการนะคะ ตั้งอยู่ในทำเลบางกรวยไทรน้อย เข้าออกได้หลายเส้นทางค่ะ เดินทางเข้าเมืองก็สะดวกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเส้นชัยพฤกษ์ราชพฤกษ์นะคะ หรือว่าจะออกเมืองก็สะดวกเช่นกันค่ะ ที่สำคัญนะคะ อยู่ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยค่ะ แมคโคร บิ๊กซีนะคะ สิบ นาทีก็ถึงเซ็นทรัลเวสเกตแล้วค่ะ ไม่ว่าจะจับจ่ายใช้สอยใช้ชีวิตนะคะ ก็เรียกได้ว่าอยู่ท่ามกลางสังคมคุณภาพค่ะ ราคานะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นค่ะ เริ่มต้นเพียง สามล้านเก้าแสนบาทเท่านั้นค่ะ มีทั้งบ้านเดี่ยวบ้านแฝดนะคะ สนใจทราบรายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อหมวยได้เลยค่ะ Home Seeker เพื่อนคู่คิดคนหาบ้าน ยินดีให้บริการค่ะ